สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์สู่งานอาชีพหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเขียนโปรแกรมด้วยบัตรคำสั่งนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเขียน โปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่ง วันนี้นะคะเราก็จะมีรูปแบบใหม่ที่เพิ่มขึ้นนะคะ หรือคำสั่งที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนได้นะคะเด็กๆเราจะต้องไปรู้จักบัตรคำสั่งก่อนนะคะ โปรแกรมการ์ดนะคะ เป็นสื่อที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งในบัตรคำสั่งเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ นักเรียนที่ผู้เขียนเป็นคนกำหนดให้นะคะต่อไปนะคะ รหัสคำสั่งก็เป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะคะ ที่กำหนดขึ้นมาเพื่อใช้แทนคำสั่งนั่นเองค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูบัตรตัวอย่างกันก่อนนะคะลูกศรเดินขึ้นนะคะ จะคล้ายกับ สัปดาห์ก่อนๆเลยนะคะนักเรียน ถ้าลูกศรเดินชี้ขึ้นนะคะ ชี้ขึ้นด้านบน แทนการเคลื่อนที่ไปด้านบนนะคะ หรือด้านหน้า แต่จะมีสัญลักษณ์ A นะคะ แทนค่าด้วยตัว A เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ลูกศรเดินลง ลูกศรชี้ลง แทนการเคลื่อนที่ด้านล่างนะคะ หรือเดินลงนะคะ แทนค่าด้วยตัว B นะคะ ต่อไปนะคะ ตัว ลูกศรหันไปด้านขวา แทนค่าการเคลื่อนที่นะคะ ไปด้านขวา และก็จะมีคำสั่งเพิ่มเติมคือตัว C นะคะ และสุดท้ายลูกศรหันไปด้านซ้ายนะคะ คือแทนการเคลื่อนที่ไปด้านซ้าย แทนค่าด้วยตัว D ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ได้รู้แล้วว่ามีบัตรคำสั่งทั้งหมด 4 คำสั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะคือหาทางพาลูกเป็ดกลับไปหาแม่เป็ดนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมหรือใช้บัตรคำก็ตาม ให้มาดูในตารางก่อนนะคะว่ามีอุปสรรคไหมในการเดินทางเงี้ยค่ะมีอุปสรรคไหมไม่มีนะคะ อันนี้สามารถเดินตาม ช่องทางได้เลย การเขียน โค้ดหรือเขียนโปรแกรมนะคะ ที่ดีควรจะใช้บัตรคำให้น้อยที่สุดนะคะลูกน้อยที่สุดคืออะไรเราไม่ควรจะเดินทุกช่องเนี่ยไปเลย เราพยายามหาเส้นทางที่ใช้โค้ดได้น้อยที่สุดนะคะ จะเป็นการเขียนโปรแกรมได้ดีมากเลยค่ะนักเรียนค่ะทีนี้การเขียนโปรแกรมของนักเรียนหรือคุณครูอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะนักเรียนค่ะ แต่ผลลัพธ์จะต้องเหมือนกันคือพาลูกเป็ด กลับมาหาแม่เป็ดให้ได้นะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะ กลุ่มก็จะใช้สัญลักษณ์เดินลงนะคะ เดินลง เดินลงทั้งหมด2ก้าวแล้วก็เดินขวาค่ะ เดินขวา เดินขวา เดินลง เสร็จหรือยังนะนักเรียนคะยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อมีจุดเริ่มต้น อย่าลืมจะต้องมีจุดสิ้นสุด ต้องเดินไปหาจุดหมายให้ได้นะคะ เข้าไปให้ได้คือต้องเดินมาหาแม่เป็ดอีก1คำสั่งนะคะเมื่อเราเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เทคนิคของครูบุ๋มก็คือจะเขียนนะคะ หรือจะนับ คำสั่งครูบุ๋มก็จะเขียนในกระดาษหรือจะนับคำสั่งว่ามีทั้งหมดนะคะ กี่คำสั่ง เมื่อมีรู้แล้วว่ามีทั้งหมด7คำสั่ง สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะนำครั้งที่ชั่วโมงที่แล้วเราจะใช้ลูกศรนะคะ ในการสรุปรหัสคำสั่งใช่ไหมคะ แต่ใน ครั้งนี้เราจะใช้ สัญลักษณ์ด้านหลังค่ะ ตัว A B C D มาใช้แทนรหัสคำสั่งนะคะ เขียนแทนบัตรคำสั่งคือนำตัวหนังสือข้างหลังนะคะลงมาเขียนแทนอย่างเช่น ตัวที่1คือเดินลงต้องแทนด้วยตัว B ใช่ไหมคะ คำสั่งที่2เดินลงก็ต้องแทนด้วยตัว B อีก1ตัวใช่ไหมคะคำสั่งที่3แทนการเดินขวาเดินขวาต้องแทนด้วยตัว D อีกกี่ครั้งคะ3ครั้งคือ D D D ใช่ไหมคะคำสั่งที่6เดินลงแทนด้วยตัว B คำสั่งที่7นะคะเดินลงก็แทนด้วยตัว B นะคะเรามาดูการสรุปรหัสคำสั่งกันค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนคะ การเขียน โค้ดหรือเขียนโปรแกรม ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ
เรามาดูตัวอย่าง
พร้อมแล้วตัวอย่างที่2กันนะคะเด็กพาลูกเป็ดกลับไปหาแม่เป็ดนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะเราก็จะเริ่มเดินลง1ก้าวค่ะเดินลง2ก้าวเดินลง3ก้าวนะคะ เดินขวา1ก้าวเดินขวา2ก้าว ตรงจุดนี้นะคะเด็กๆบางคนยังเข้าใจผิดนะคะนักเรียน สามารถ ใช้คำสั่งเดินลงได้เลยไหมยังค่ะลูกจะต้องเดินไปให้ถึงก่อนนะคะเดินไปให้ถึงคือใช้คำสั่งเดินขวา1ก้าวก่อนแล้วค่อยเดินลงไปหาที่แม่เป็ดนะคะถึงจะถูกต้อง เมื่อเราใช้บัตรคำสั่งครบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมานับดูนะคะ ว่ามีกี่ รหัสคำสั่งนะคะมีทั้งหมด7รหัสคำสั่งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำตัวหนังสือด้านหลังหรือรหัสคำสั่งด้านหลังเนี่ยมาใส่แทนคำสั่งที่1คือเดินลงนะคะก็จะแทนค่าด้วยตัว b ก็จะใช้ รหัสคำสั่งที่1ก็จะเป็น b 2ก็จะเป็น b 3ก็จะเป็น b นะคะ4ก็จะเป็น d 5 d 6 D สุดท้าย7เดินลงนะคะก็จะเป็นตัว B ค่ะอันนี้คือการสรุปรหัสคำสั่งนะคะที่ถูกต้อง
บ้างคะเด็กๆไม่
เป็นยังไงไม่ยากเลยใช่ไหมคะการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งแบบครั้งที่2นะคะเดี๋ยววันนี้ครูบุ๋มก็จะมีนะคะ ใบงานให้เด็กๆนะคะเขียนรหัสคำสั่งมีทั้งหมด3ใบงานนะคะเป็นใบงานออนไลน์ ให้นักเรียนทำใน Live Worksheet เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวคุณครูบุ๋มจะส่งลิงก์ไปให้หลังดูคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะคำสั่งแรกคือบ้านหลังที่ 1 จะเป็นบ้านฟาง นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ จะมีบ้านฟาง บ้านไม้ แล้วก็บ้านอิฐบ้านปูนใช่ไหมคะ นั่นนะคะ ให้นักเรียนนำนะคะ ลูกศรหรือบัตรคำสั่งด้านขวามือเนี่ยใส่เอาวางลงไปนะคะ ตามเส้นทางเดินของหมูนะคะ จะอย่าลืมต้องเริ่มต้นที่จุดสตาร์ทเท่านั้นนะคะ เดินไปให้ถึงในบ้านนะ อย่าลืมนะ เดินไปให้ถึงข้างในบ้านเลยนะคะ มีทั้งหมด 3 ใบงานนะคะ เด็กๆ การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ เป็นการฝึกการใช้ coding เบื้องต้นนะคะ เด็กๆ สามารถนำไปฝึกฝนนะคะที่บ้านได้นะคะ ฝึกให้นักเรียนคิดแบบเป็นเชิงคำนวณคิดแบบมีระบบนะคะ นักเรียนการเขียนโปรแกรมที่ดีคือการใช้บัตรคำสั่งให้น้อยที่สุด และเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดนะคะ เด็กๆ งั้นสำหรับวันนี้คุณครูบุ๋มไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ